สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาถักถุงเท้าเด็กอ่อนนะคะ ถุงเท้าเด็กแรกเกิดจนถึงสามเดือนนะคะ นี่ค่ะ ลายน่ารักเลยนะคะ เราก็ถักสองเป็นสองสองไหมพรมนะคะ อันนี้จะเป็นไหมพรมสี่พายนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่นิ่มๆ แล้วก็ไม่แพ้ต่อผิวของเด็กนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝ้ายแท้ อันนี้ฝ้ายแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นคอตตัน เป็นฝ้ายแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นิ่มมากเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยนะคะ ตัวนี้เหมียวจะใช้เข็มเบอร์สี่ เป็นเข็มทองเบอร์สี่นี้นะคะ มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มันจะเป็นไหมเบอร์ยี่สิบ ซึ่งมันจะเล็กกว่า สังเกตไซส์ก็เล็กนะคะ แต่นี้มันยืดหยุ่นนะคะ ค่ะ นิ่มด้วย อันนี้เป็นไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตอนนี้เหมียวจะใช้เป็นเบอร์สามนะคะ เข็มเบอร์สามในการถัก แต่วันนี้จะสาธิตการถักให้ดู เหมียวจะถักเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นไหมสี่พัน มันจะเส้นใหญ่ มันก็จะได้ เวลาถักก็จะเห็นได้ชัดนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะคะ เหมียวจะถักเป็นสีนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไหมพรมนะคะ เหมียวจำไม่ได้แล้วค่ะว่ายี่ห้ออะไรยังไงนะคะ เพราะว่ามันหลุดไปหมดแล้วค่ะ ก็จะใช้สีนี้นะคะ เข็มก็จะเป็นเข็มเบอร์สี่นะคะ ที่บอกไปนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นมาทั้งหมดสี่โซ่นะคะ ได้หนึ่งโซ่ สอง สาม สี่โซ่ค่ะ แล้วก็มาเลื่อนห่วงตรงโซ่แรกนะคะ นะคะ จากนั้นให้ขึ้นโซ่สามค่ะ ให้เพื่อนๆถัก F F ไปทั้งหมดสิบเอ็ดหลักเลยค่ะ นี่ได้สองหลัก สามหลัก ค่ะ ถักไปให้ได้สิบเอ็ดหลักนะคะ รวมกับโซ่จะเป็นสิบสองนะคะ เมื่อครบสิบเอ็ดหลักแล้วนะคะ เราก็มาเลื่อนห่วงค่ะ ตรงโซ่สามที่เราขึ้นโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ เป็นแบบนี้ จากนั้นก็เราขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถัก F ลงในช่องที่เราขึ้นโซ่ค่ะ ช่องตรงนี้ค่ะ เนี่ยที่เป็นรูๆตรงนี้นะคะ
นะคะ
อะไรลูก
กำลังทำนี้อยู่
ครับผม ก็ถัก F ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ F ทุกหลักที่เราถัก สิบเอ็ด หลัก ให้ถัก F ช่องละสองหลักค่ะ ช่องละทั้งหมดสองหลักนะคะ อันนี้หนึ่งหลัก แล้วก็ช่องหลักที่สองก็ลงในช่องเดิมค่ะ เป็นสองหลัก
แม่ แม่คะ
แบบนี้นะคะ ช่องหนึ่งลง F สองหลักค่ะ ก็ F อีกตัวหนึ่ง ถักวนไปโดยรอบนะคะ มันจะรวมกับโซ่จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ หลักนะคะ ถักรวมไปเลยค่ะ ก็ถักมาถึงช่องสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็มาเลื่อนของโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ ถักเลื่อนห่วงมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ มันจะโค้งๆแบบนี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถุงเท้ามันก็ต้องโค้งอยู่แล้วนะคะ จากนั้นขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม และให้เพื่อนถัก F ไปทั้งหมดสี่หลักนะคะ ตรงหลักนี้นะคะ หลักที่หนึ่ง ถักไปสี่หลักค่ะ หนึ่งหลัก สองหลัก นี้หลักที่สามค่ะ แล้วก็หลักที่สี่ค่ะ จากนั้นช่องต่อไปค่ะ หลักช่องต่อไปเราจะถัก F สองหลักลงในช่องเดียวกันค่ะ F หนึ่งหลัก แล้วก็ถักในช่องเดิมอีกหนึ่งหลักเป็นสองหลักนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ถักช่องละหนึ่งหลักไปทั้งหมด ห้าหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ แล้วก็หลักที่ห้าค่ะ ค่ะ ช่องถัดไปให้ลงช่องนี้นะคะ ให้ลง F สองหลักในช่องเดียวกันค่ะ นี้หนึ่งหลัก หลักที่สองก็ลงในช่องเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นก็ให้ถัก F ห้าหลักเลยค่ะ อย่างละหลักไปเลยค่ะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก แล้วก็ F ห้าหลักค่ะ ช่องถัดไปก็ให้ถัก F สองหลักในช่องเดียวกันเลยค่ะ หนึ่งหลัก หลักที่สองก็ในช่องเดิมนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ F ห้าหลักเหมือนเดิมค่ะ ช่องละหลักนะคะ หนึ่งหลักค่ะ สองหลักค่ะ สามหลัก สี่หลัก แล้วก็ห้าหลักนะคะ มันจะเหลือช่องสุดท้ายเนี่ยค่ะ ถัก F สองหลักค่ะ สองหลักในช่องเดียวกัน เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนห่วง ตรงโซ่สามเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้ แถวที่สี่นี้ก็คือถักง่ายเลยนะคะ ที่เราถักมาตรงนี้จะได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด หลักนะคะ เพื่อนๆลองนับดูว่าครบ ยี่สิบแปด ไหม มันจะรวมกับโซ่ตรงนี้ด้วยจะเป็น ยี่สิบแปด หลักนะคะ ค่ะ แถวนี้นะคะ เราก็จะขึ้น โซ่สาม แถวที่สี่ เราจะขึ้นแถวที่สี่นะคะ ตั้งแต่แถวที่สี่จนถึงแถวที่เจ็ดจะถักเหมือนกันเลย จะถักทุกหลักค่ะ ถักเป็น F ธรรมดานี่แหละค่ะ ถักเป็น F ทุกหลักเลยนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด รวมกับโซ่ด้วยนะคะ ถัก F ไปโดยรอบเลยนะคะ จะเป็นแถวที่สี่ แถวที่ห้าก็ถักเหมือนแถวที่สี่นะคะ สี่ถึงเจ็ดจะถักเหมือนกันค่ะ F ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันแถวที่แปดเลยนะคะ ค่ะ อันนี้แมวถักมาทั้งหมดเจ็ดแถวแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแถว มาถึงหลักสุดท้าย ตรงนี้เราจะเปลี่ยนไหมค่ะ เป็นไหมสีขาวนะคะ เราอย่าเพิ่งเลื่อนห่วงนะคะ เราใช้ไหมสีขาวนะคะ ค่ะ ตรงโซ่สามเลยค่ะ แทงตรงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้นมานะคะ แล้วก็ใช้ไหมสีขาวเกี่ยวเข้ามาค่ะ แล้วก็เกี่ยวผ่านห่วงนี้นะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ขึ้นโซ่สามค่ะ ขึ้นโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักตรงนี้ขึ้นไปนะคะ เอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถักอันนี้ต่อเลยนะคะ จากนั้นให้ถัก F ทั้งหมด อ่า สิบห้าหลักค่ะ ลงที่ช่องแรกไปเลยนะคะ หนึ่งหลักค่ะ สองหลักค่ะ อันนี้หลักที่สามนะคะ สี่หลัก ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดหลัก เก้าหลัก สิบหลัก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ะ มันจะรวมกับ
เอานี้ค่ะ
ค่ะ ครบ สิบห้าหลัก รวมกับตรงนี้ก็เป็น สิบหก นะคะ จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พลิกงานกลับค่ะ แล้วเราก็ถัก F ธรรมดาไปค่ะ ทั้งหมดก็จะได้ สิบห้า หลักเหมือนเดิมอะค่ะ ถักวนกลับไปเลยนะคะ
แม่
ครับลูก
หายไปแล้วกระเป๋าหายไปแล้ว
อะไรครับ หายไปไหนครับ
กระเป๋าหายไปแล้วนู้นเอาไปเอาไป
ถักไปเลยนะคะ ถักมาจนถึงตรงท้ายนะคะ
เอาไปกายกลุ่มไฟอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมถักตรงโซ่นี้นะคะตรงโซ่นี้ถักจะได้สิบห้าหลักพอดีนะคะ
อุ้ย มันติดอ่ะ
ค่ะ ก็ขึ้นโซ่สามเลยค่ะ ขึ้นโซ่สามก็พลิกงานกลับเลยนะคะ ให้ถัก F มาทั้งหมดสามหลักเลยค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรวบ สองหลักให้อยู่ใน อันเดียวกันนะคะก็พันหัวเข็มเนี่ยค่ะ ถักหลักถัดไปนะคะ ขึ้นมาสองขึ้นมาอย่างนี้นะคะสามแล้วก็
แม่ดูฉันทำอะไร
เก็บสองเหลือสองนะคะแล้วก็พันหัวเข็มอีกรอบหนึ่ง
ดูฉันทำอะไรพูด ฉันทำได้
ถักหลักถัดไปขึ้นมาสองแล้วก็เก็บสองเหลือสามแล้วก็รวบทีเดียวเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งเซตนะคะเดี๋ยวจะทำทั้งหมดสี่เซตนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เก็บไปสองเหลือสองแล้วก็ ถักหลักถัดไปเก็บมาสองเหลือสามแล้วก็รวบ นี่เซตที่สองแล้วค่ะ นี่เซตที่สามค่ะเซตสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ ที่เหลือก็ถัก F ไปสี่หลักเลยนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักหลักที่สี่จะเป็นตรงโซ่นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะตรงโซ่ นี่ค่ะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ
ดูจะโดดแม่นะ
ค่ะ
โอเคไหม
เสร็จแล้วก็
โอเคไหม
ถักโซ่สามค่ะ
ทำไม่พูด
พลิกงานกลับนะคะ ต่อไปเราจะถัก F หนึ่งหลักค่ะ หนึ่งหลัก แล้วก็ถักเหมือนเดิมเมื่อกี้ค่ะที่รวบ เข้าด้วยกันนะคะ ขึ้นมาสองอย่างนี้นะคะแล้วก็รวบเหลือสอง
เราต้องเอาถุงเท้ามาเอา ฮะ เอามานะ ขอหน่อย
แล้วก็รวบเหลือสามอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ขอถุงเท้าต้มหน่อยนะ
เก็บเลยค่ะ อันนี้ได้หนึ่งเซตแล้วนะคะทำทั้งหมดสี่เซตค่ะ
โอเคแล้ว
อันนี้สองเซตแล้วค่ะ
แม่ครับทำมาเอาถุงเท้าไปดูให้กล่องไฟ แม่
ครับลูก
ทำมาเอาถุงเท้าไปเอากล่องไฟ
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบาย
นี่เซตสุดท้ายแล้วนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ลูกชายกวนนิดนึงนะคะ นี่เซตสุดท้ายค่ะนี่ค่ะ จากนั้นให้ถัก F สองหลักไปเลยค่ะก็จะจบแถวนี้แล้วนะคะ หลักที่หนึ่งค่ะหลักที่สองตรงโซ่นะคะ โอเค นะคะ ถึงตรงนี้นะคะ ได้หมดสี่แถว นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเพื่อนก็ดันเข้ามาอย่างนี้ค่ะ ดันเข้ามาให้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ และให้เราแทงตรง ฝั่งนี้ค่ะ ตรงโซ่สามเนี่ยค่ะ แล้วเราไปเกี่ยวกับห่วงตัวนี้ค่ะ ดึงเข้ามานะคะ ดึงเข้ามาอย่างนี้ค่ะ ดึงเข้ามาอยู่ฝั่งนี้เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ แล้วก็ดึงเขาให้แน่นๆ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงหัว
ไอ้ สวัสดี จะเล่นกับแม่
นี่ค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ
เล่นกับแม่
เราจะเลื่อนห่วงเนี่ยค่ะ สังเกตเห็นมันจะมีเป็น
ที่บ้านหลงฝนนะ
F หลักแรกฝั่งนี้
เอ้ย
กับ F ฝั่งนี้
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึง ได้แล้ว
เราจะเกี่ยวตรงหัวนี้นะคะ ตรง F ฝั่งนี้ แล้วก็เกี่ยวตรงหัวตรง F ฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เกี่ยวด้ายเข้ามาค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงเข้ามาเลยค่ะ
แล้วพ่อบ้าหลงฝนนะ
นี่ทำไม่ยากค่ะทำง่าย ค่ะ แล้วก็อันถัดไปก็ F ฝั่งนี้ค่ะ ตรงหัวเขา เนี่ยค่ะ แล้วก็เกี่ยวเข้ามา แค่นี้ค่ะ ง่ายมากเลย ให้ ปิดงานตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นก็
ฉันจะเอานี้ไปเล่นสองกับปลั๊กไฟก่อนนะ
เปลี่ยนตัดตัดได้เลยค่ะ ก็ ตัดได้แล้วนะคะ ก็เก็บใหม่ได้เลยค่ะ ก็เก็บได้เลยนะคะ เก็บไปตรงไหนก็ได้ค่ะ จะมาเริ่มถัก ตรงนี้เลยนะคะ ได้ตัวนี้นะ ที่เราไม่ได้ตัดออกไป แทงตรงกลางตรงนี้แล้วค่ะ จากนั้นก็เกี่ยวเอา ไหมตัวนี้ออกมานะคะ ขึ้นโซ่สามเลยค่ะ ค่ะ ขึ้นโซ่สาม พอขึ้นโซ่สามนะคะ เราถัก F ลงไปในช่องนี้สองหลักค่ะ หลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่สองค่ะ แล้วก็ลงในช่องนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่มันจะเป็นหลักๆตรงนี้นะคะ ช่องใหญ่ๆตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ลงไปสองหลัก หนึ่งหลัก แล้วก็หลักที่สอง ค่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลงไปสองหลักค่ะ แล้วก็จะมีอีกช่องตรงนี้ อันนี้เราลงไปแค่หลักเดียวนะคะ นี่ค่ะ หลักเดียว แล้วก็ลงตรงกลางที่เราเก็บตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะ ลงไปหลักเดียวค่ะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ เราลงไปสองหลักค่ะ จากนั้นก็ลงสองหลักเลยนะคะ จะมีช่องตรงนี้ตรงหนึ่งค่ะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็สองหลักค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สองหลักค่ะ ตรงที่เราถักนะคะ ตรง ตรงพื้นขาวๆตรงนี้ค่ะ F เราจะได้ทั้งหมดสิบหกหลักนะคะ F นะ รวมกับขึ้นโซ่ตรงนี้จะเป็นสิบเจ็ดหลักนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักยาวเลยค่ะ เราจะลงช่องนี้ไม่ลงนะคะ เรามาลงช่องนี้ค่ะ ถัก F ไปเลยค่ะ ถัก F ไปจนปิดแถวเลยนะคะ ถักไปทีละช่องเลยค่ะ
ได้ยินอะไรหรือเปล่า ได้ยินเสียงมันเหมือนคาร่ากับนะคะ เสียงข้างหัวเราตะโกนอยู่ ไม่
อันนี้หลักสุดท้ายแล้วค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จากนั้นเรามาเชื่อมต่อตรงโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเรามาถักต่อเลยนะคะ ขึ้นโซ่สามค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราจะได้ทั้งหมด ยี่สิบแปดหลักนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ยี่สิบแปดหลักนะ จากนั้นให้ถัก F ไปทีละหลักเลยค่ะ ถัก F เลยนะคะ หลักนี้ไม่มีอะไร เอ้ย แถวนี้ไม่มีอะไรค่ะ ง่ายๆ ถัก F แบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ อันนี้ถักง่ายๆนะคะ ถักแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ วันหนึ่งถักได้หลายคู่เหมือนกันนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะฉันไม่มีทางลืมเสือไม้ที่
ค่ะ ถักไปจนจบแถวเลยนะคะ
ไม่ต้องห่วง
มา ถึงสุดท้ายนะคะ ก็เชื่อมต่อตรงโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ ใกล้จะเสร็จงานแล้วนะคะ อีกสองแถว จากนั้นก็ขึ้นโซ่สามเลยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง อันนี้เราจะคล้องแล้วนะคะ หลักแรกนะคะ เกี่ยวเข็มไปด้านหลัง แล้วก็เกี่ยวมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ อันนี้ของหลักแรกแล้วก็เกี่ยว ได้มาให้ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เก็บ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ถักมาเป็นเอฟนั่นแหละค่ะ แต่คล้อง แล้วก็ ทำเหมือนเดิม แต่นี้จะเริ่มมาจากข้างหลังแล้วค่ะ มาด้านหน้า แล้วก็ไปข้างหลังอย่างนี้ แล้วก็เกี่ยวได้ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ถักเหมือนเดิม มันจะสลับกันไปสลับกันมานะคะ เหมือนลายลูกฟูกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ก็สลับกันนะคะ ก็มาอย่างนี้นะคะ
ประกาศเท่านั้นยาถึงจะได้ผล
นี่ค่ะ
ที่เรียกปืนพวกนี้มีค่าอะไร
มันจะคล้องหน้า คล้องหลัง คล้องหน้า แล้วก็คล้องข้างหลังนะคะ
โอ้ยหัวฉัน
หลังแล้วก็มาข้างหน้าอย่างนี้นะคะ เกี่ยวไหม หน้าแล้วก็มาข้างหลัง เกี่ยวข้างหลังมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะสลับไปมาอย่างนี้นะคะ ถักไปจน จนจบแถวเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างหลัง ก็จะเป็นข้างหน้า
คอยดูนะ
แล้วก็มาข้างหลัง
นี่จะกลายเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในน้ำตก
ข้างหน้า ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถกด กดให้มันเล่นช้าๆได้นะคะ มันจะมีปุ่มกด ถักไปเลยนะคะ